เมเจอร์แก้ธุรกิจโรงหนังซบเซาซื้อหุ้นเวิร์คพอยท์บริษัทเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปจำกัดมหาชนหรือเมเจอร์แจ้งตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยว่าได้มีการทยอยซื้อหุ้นของบริษัทเวิร์คพอยท์เอ็นเตอร์เทนเมนต์จำกัดมหาชนรวมเป็น 22 ล้านหุ้นคิดเป็น 5.0049% เป็นช่วงราคา 22.41 ถึง 25.75 บาทหรือเฉลี่ยอยู่ที่ 23.66 บาทต่อหุ้นมูลค่ากว่า 522 ล้านบาทและมีแผนเข้าซื้อเพิ่มเติมไม่เกิน 10% นายพิสิทธิ์งามวิจิตรวงศ์ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยจำกัดมหาชนกล่าวว่ามองการเข้าซื้อหุ้น TKN และ Work เป็นบวกต่อธุรกิจเมเจอร์ในเชิงการ synergy ร่วมกันโดยการซื้อหุ้น TKN นั้นเพราะในช่วงของการแพร่ระบาดโควิด -19 ธุรกิจโรงหนังได้มีการปิดให้บริการตอนนั้นเมเจอร์หันมาขายป๊อปคอร์นปรากฏว่าขายดีมากสะท้อนผ่านยอดขายระดับ 500 ล้านบาททำให้เห็นช่องทางการสร้างรายได้ดังกล่าวแต่จะให้ลงทุนเองด้วยการสร้างโรงงานต้องใช้เวลานานจึงตัดสินใจซื้อหุ้น TKN และเป็นพันธมิตรกับทางธุรกิจร่วมกันดีกว่าและ TKN เป็นบริษัทที่มีการตลาดที่ดีและมีช่องทางการจัดจำหน่ายที่แข็งแกร่งส่วนการลงทุน Work นั้นเมเจอร์มีธุรกิจผลิตหนังอยู่แล้วแต่เป็นคอนเทนต์ของคนเมืองส่วน Work ก็เป็นผู้ผลิตคอนเทนต์ที่แข็งแกร่งโดยเฉพาะตลาดต่างจังหวัดการถือหุ้นและร่วมเป็นพันธมิตรกันเพื่อประโยชน์ในการเสริมสร้างการเติบโตของธุรกิจและเป็นการต่อยอดอุตสาหกรรมภาพยนตร์และความบันเทิงด้านการผลิตคอนเทนต์มากขึ้น